สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนา สวัสดีท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ในช่องของลาวพารวยนะครับ วันนี้จะมาพบกับแนวทางของลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 9 เมษายน 2568 นะครับนะ สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ 7 เมษายนนะครับผลรางวัลออกไปที่ 52 8159 นะครับ ของเราให้เด่นที่เลข 5 กับ 0 นะครับ ก็มาที่ 5 นะครับ จับคู่นะครับ 59 นะครับ ตัวตรงนะครับ แต่ว่าแอดชอบ ให้ตัว เป็นตัวกลับนะครับนะที่เป็น 65เนี่ยแอดชอบติดเลข 6 นะครับตัวนี้นะครับสุดแล้วคือ 6 วิ่งล่างไม่เข้าเลยนะครับไม่มานะครับ แต่เลข 4 ตัวเรานะครับ รอบนี้ มา 3 ตัวเลยนะครับนะ 91 ก็ 159 นะครับนะถ้าจะมาดัดแปลงให้เข้ากับเลขที่เข้าก่อนนี้ครับมาทั้ง 3 ตัวนะครับนะ4ไม่มานะครับ มาเลข5นะครับ ก็ ว่าไปตามสูตรนะครับแล้วก็แต้มของเราก็ยังเข้าอยู่นะครับแต้ม9นะครับ แต่มาที่81แทนนะครับแต้ม9ไม่มาที่แต้ม4ครับไม่มีแต้ม4ครับมีแต่แต้ม5นะครับ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับนะ สำหรับลาวพัฒนานะครับ เรามาลุยกันต่อนะครับวันนี้ให้ดู ประมาณ 4-5 สูตรเหมือนเดิมนะครับนะไม่อยากจะเอามาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนนะครับ เอามาเยอะก็จะงงนะครับ มาดูในสูตรที่เดินดีกว่านะครับ ก็คือให้ดูสูตร4ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เรา นำมาใช้นะครับ สำหรับท่านที่อาจจะเข้ามาดูใหม่นะครับนะ สูตรตัวนี้เป็นสูตรที่เดิมที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็มีการ หลุดมานะครับนะใช้มาตั้งแต่ปี57แล้วนะครับ แอดก็เลยมานั่ง ดัด ปรับสูตรนิดนึงนะครับ ก็ เดินค่อนข้างดีนะครับนะ งวดที่ผ่านมานี่ก็มา3ตัวเลยนะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะจับคู่ มาในกลุ่มเดียวกันได้นะครับนะ4ตัวอาจจะเดินมาเลยครับเช่นนี้ครับ4 5นะครับนะประมาณนี้4 5นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็มา3ตัวเลยนะครับงวดนี้ ให้เลข6นี่คือหมายความว่า สูตรมันชนกันที่เลข6เยอะนะครับนะแอดก็เลย ทำไฮไลท์4ที่เลข6ไว้นะครับนะว่า6ค่อนข้างจะเด่นนะครับนะสำหรับวัน พุธนี้นะครับนะสำหรับสูตร2ตัวมาตัวนะครับ งวดนี้เอามาให้ชม2สูตรเลยนะครับนะ ถามว่าจับคู่กันมาได้ไหม ก็มาได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มาเด่นสักขนาดนั้นนะเดี๋ยวให้ดู นะครับ1กับ9ชน1กับ9นะครับ ก็มาแค่ตัวเดียวนะครับมาที่98 7ชน7มาที่77 8ชน8มาที่80นะครับ80 13ตัวนี้ผิดนะครับนะ80กับ68ชน8นะครับแสดงว่าถ้าชนกัน ก็น่าจะ เป็นไปได้สูงนะครับนะ94ไม่มานะครับมา4มา9แต่ก็มาคนละทางนะครับนะตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างนะครับ13กับ19ชนนะครับมาที่16 5 7กับ35รอบนี้มาที่45ตัวชนมานะครับ57กับ24ไม่ชนนะครับแต่จับคู่กันมานะครับ74 47รอบ2เมษายนนี่หลุดไปนะครับ ส่วนนี้มาที่0นะครับ และก็วันที่4เมษายนนี่35กับ46รอบนี้จับคู่กันมา45นะครับ7เมษาคือวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ชนนะครับจับคู่กันมาที่81นะครับเผื่อท่านได้ชอบเลขเจาะ แบบน้อยชุดนะครับก็ลองดูครับแต่ เผอิญว่ามันเป็นเลขตัวเดิมกันนะครับ80กับ13มันจะมาตัวเดิมไหมนะครับนะหรือจะมา83นะครับ83หรือ03หรือเปล่านะครับนะเพราะว่า ใน4ตัวเราเนี่ยมันมีเลข8นะครับมีเลข0นะครับถ้าเราจะยึดสูตรนี้นะครับมันก็มีเลข0ก็เป็น0 0อะไรครับ0 1 0 3ถ้าชอบ0นะครับนะแต่แอดก็ จะว่าไปตามสูตรนะครับ มันก็ไม่ได้เข้าเสมอไปนะครับนะมีหลุดถามว่า2ตัวนี้หลุดไหมก็มีหลุดนะครับ ฝั่งนี้ก็มีหลุดนะครับไม่ใช่ว่า ชน มันไม่ชนกันแล้วจะจับคู่กันเสมอไปนะครับ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับนี่คือชุดแรกนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ เซตนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเลขตัวชนกันงวดที่ผ่านมานะครับ มันชนแล้วมันเข้านะครับนะชนที่5นะครับ นี่ครับ5ค่อนข้างเยอะนะครับที่แอดให้ดูนะครับ5มี5มี8มี9นะครับนะ นี่ครับมี1นะครับ รอบนี้ น่าสนใจที่ชุดนี้นะครับ แสดงว่างวดนี้ตัวนี้ชนกันมาได้นะครับนี่ครับ81นะครับ รอบนี้มัน0 1 2นะครับ0 1 2เนี่ยมันชนกันเนี่ยสูตรมันชนกัน คือมันต้องมา ตัวใดตัวหนึ่งนะครับนะแต่ถ้า เอามาชนเยอะสุดมันก็จะเป็นเลข2นะครับ น่าสนใจที่เลข2นะครับนะ แต่เลข2เนี่ยมันก็ไม่ได้ชนในสูตร ถ้าสูตรนี้นะครับมันไม่มีเลข2เลยนะครับมันชนแค่เลข1มันก็ไม่แน่นอนนะครับนะแต่ถามว่า แต่แอดชอบนะแอดชอบที่เลข2นะครับ ตัวนี้ มันมาแค่2ตัวนะครับ6กับ7ถ้าท่านชอบในสูตรนี้นะครับนะ นี่ครับเมื่อผ่านมาก็8กับ5มานะครับวันนี้6กับ7มา2ตัวเองครับนะ ซึ่งศูนย์ก็มี6และของเรา ชนเยอะก็เป็นเลข6ในชุดนี้นะครับ ก็ลองดูสำหรับ สูตรนี้นะครับแล้วก็มีเลข7เลข8เลข9นะครับ มันมาค่อนข้างกระจายนะครับแต่ว่าถ้าถามว่า ชนกันในสูตร2สูตรนี้นะครับที่แอปดูมาเนี่ย ชนกันและค่อนข้างจะมาดีนะครับนะ รอบนี้ชนที่เลข9นะครับ ชนที่เลข9นะครับ สูตรที่ ส่วนมากแล้วจะเอามาเป็นตัวชนและก็เป็นตัวเด่นนะครับแอดจะดู2สูตรนี้นะครับนะงวดที่ผ่านมาก็จับคู่กันมาได้นะครับแต่0ชน0ก็ไม่มานะครับนะที่แอดจับ5กับ0เนี่ยก็เพราะสูตรนี้นะครับนะมันชนที่0มันก็ไม่ได้มาเสมอไปนะครับ แต่ว่าถ้าชนเด่น ก็น่าจะเป็นที่เลข6นะครับ ก็ ลุยกันเลยครับสำหรับลาวพัฒนาวันพุธนี้นะครับ แต้มเรายังเข้าอยู่นะครับนะ ลาวพัฒนาวันที่9เมษายน 2568นะครับแอดใช้สูตร129ชนกับ567นะครับให้เด่นไปที่9กับ6ท่านใดที่ชอบ1กับ2ก็ว่าไปนะครับนะจับคู่15 16 17 25 26 27 59 56 59 96แล้วก็79นะครับแอดจะวาง4ตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับนะเพราะส่วนมากมันจะมาหลักหน่วยนะครับก็เลย ลงท้ายที่6กับ9นะครับนะ6แล้วก็9นะครับ59 79นะครับ แล้วก็ ไม่ได้จับแต้มสักทีเดียวนะครับนะอย่างเห็นว่าจะเห็นว่า แต้ม9ใน27นะครับก็มีตัวหนึ่งนะครับ27ก็ไม่ได้จับเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะครับ ไม่อยู่ใน4ตัวนี้นะครับ ก็เลย จะใช้4ตัวนี้เป็นตัว ค่อนข้างที่จะ เน้นนะครับก็คือ16ก็ไม่มีแต้มนะครับ16 26แต้ม8ก็ไม่มีนะครับ96แต้ม5นะครับเด่นสุดก็น่าจะเป็น ถ้าชนในสูตรนี้นะครับก็น่าจะมี9กับ6เนี่ยครับ96 97นะครับน่าสนใจ เพราะมันเด่นในสูตร ที่เรามาชนก็คือสูตร นี้นะครับมันจะมี6กับ7นะครับนี่ครับ ก็ลองดูสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็นะนี่95 59ตัวเดิมนะครับ แล้วก็แต้มเดินค่อนข้างดีนะครับนะถ้า ท่านใดชอบแต้มก็จะมีแค่3ชุดเองนะครับก็คือ96แต้ม5 97ไม่มีนะครับ96แต้ม5 27แต้ม9แล้วก็59แต้ม4นะครับมันจะมีแค่3ชุดเองนะครับซึ่ง59ก็ ออกไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่สำหรับลาวพัฒนานะครับก็ลองดูสำหรับ วันพุธนี้นะครับ วันนี้ลงให้ ข้ามคืนไปเลยนะครับเผื่อจะได้ ท่านที่ชอบเอาไปเสี่ยงโชคนะครับนะแล้วก็ท่านใดที่ฝันแม่นนะครับก็ไม่แน่นะครับ คนที่ฝันแม่นก็แม่นจริงนะครับนะก็ลองดูครับสำหรับลาวพัฒนา วันพุธนี้นะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขนะครับแล้วก็ถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินมีทองใช้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ